สวัสดีค่ะ จิงโจ้นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วใน How to ในลุคของ Pastel Fantasy ค่ะ ก็คือจะเป็นการเล่นสีสัน pastel สดใสนะคะ ออกแนวหวานๆ น่ารักค่ะ เพื่อนๆพร้อมที่จะไปชมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าสดของโจ้เลยนะคะ อันดับแรกก็จะเติมความชุ่มชื้นและน้ำให้กับผิวก่อน โดยโจ้จะใช้สเปรย์น้ำแร่ของโยจิยะค่ะ แล้วก็สเปรย์ไปให้ทั่วๆใบหน้านะคะ และหลังจากที่หน้าเรามีความชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็จะมาต่อที่ primer เลย ตัวนี้คือซูรุรินะคะ เป็น primer ที่ช่วยปกปิดพวกรูขุมขนค่ะ primer ตัวนี้ดีมากค่ะ เพราะว่าโจ้เป็นคนที่มีรูขุมขนบริเวณจมูกกว้างมาก แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถปกปิดได้มิดเลยค่ะ ตัวนี้โจ้ไปซื้อมาที่ญี่ปุ่นนะคะ จากร้านมัตสึโมโตะคิโยชินะ อันดับแรกก็จะทาลงไปบริเวณปีกจมูกก่อน ซึ่งเป็นบริเวณที่โจ้มีรูขุมขนกว้างมากค่ะ แล้วก็จะทาไล่มาบริเวณหน้าแก้มด้วยค่ะ เมื่อลง primer ปกปิดรูขุมขนเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาลง base กันต่อค่ะ อันนี้โจ้ใช้เป็นของ Jill Stuart นะคะ base อันนี้ก็เพื่อที่จะปรับผิวสีผิวเราเนี่ยให้มันดูขาวสว่างกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ โดยทาลงไปที่บริเวณหน้าผาก แก้ม จมูก และคาง ทาทั่วๆใบหน้าค่ะ แล้วโจ้ก็จะเอาที่เหลือมาทาบริเวณคอด้วยค่ะ และตอนนี้ที่คางโจ้นะคะ ก็มีทั้งรอยดำและรอยแดงจากสิวอย่างครบถ้วน โจ้เลยจะใช้คอนซีลเลอร์สีเขียวนะคะ มาปกปิดรอยแดงจากสิวค่ะ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่จะช่วยปกปิดรอยแดงจากสิวได้ดีที่สุดค่ะ จากนั้นก็มาต่อกันที่ Foundation นะคะ โจ้ใช้เป็นของ Candydoll Liquid Foundation ค่ะ โดยโจ้ใช้ในปริมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ทาลงไปทั่วๆใบหน้าค่ะ แล้วเราก็จะใช้ blender นะคะ blend เจ้า Foundation กับ คอนซีลเลอร์สีเขียวที่เราลงไว้ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะโจ้ก็ใช้เจ้า blender เนี่ยเกลี่ยรองพื้นไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่ว่ารองพื้นเนี่ยจะได้ไม่ดูหนาค่ะ จากนั้นนะคะเรามาปกปิดรอยคล้ำใต้ตาแล้วก็รอยดำข้างจมูกกันเลยค่ะ โจ้ใช้ Botanical Concealer จาก Nature Republic นะคะ ทาลงไปบริเวณใต้ตาค่ะ แล้วก็อย่าลืมบริเวณข้างๆจมูกด้วยนะคะ จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยคอนซีลเลอร์ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ โจ้ก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์แบบอัดแข็งนะคะ เพื่อที่จะปิดรอยสิวนะคะ เพราะตอนนี้สิวโจ้เยอะมากนะคะ เริ่มด้วยการ warm หน้าของเนื้อครีมก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มัน blend ได้ง่าย แล้วก็แต้มลงไปบริเวณที่เป็นสิวค่ะ จากนั้นก็ใช้แป้งอัดแข็งจาก Sulwhasoo นะคะ ทาลงไป โดยโจ้จะเริ่มที่บริเวณที่โจ้ทาคอนซีลเลอร์ปิดสิว รวมถึงคอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนนะคะ กดลงไปเพื่อที่จะทำให้คอนซีลเลอร์อยู่ติดนานมากขึ้น แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ทาคอด้วย เพราะว่าไม่งั้นหน้าอาจจะลอยได้นะคะ และเนื่องจากว่าวันนี้เราจะมีการเล่นสีสันอายแชโดว์เยอะนะคะ เราเลยจะใช้ Eye Primer ก่อน เพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันติดทนนาน แล้วก็สีแสดงออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โดยโจ้ใช้เป็นเจ้าตัว Urban Decay Eye Primer ตัวนี้นะคะ เกลี่ย primer ดีแล้วนะคะ ก็ได้เวลามาแต่งแต้มสีสันให้กับตาเราแล้วค่ะ โจ้ใช้ Wet n Wild Quad นี้นะคะ โดยใช้สีขาวมุมขวาบน ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้าง เพื่อที่สีที่เราจะทาลงไปทีหลังจะได้ชัดเจนค่ะ แล้วโจ้ก็จะมาทาสีเหลืองจากควอตนี้นะคะ ลงไปบริเวณหัวตาทั้งสองข้าง ทั้งหัวตาบนและหัวตาล่างค่ะ จากนั้นก็ใช้สีส้มจากควอตเดิมนะคะ ทาลงไปบริเวณกลางตา แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกันค่ะ พยายามเกลี่ยสีให้ฟุ้งๆออกมานะคะ จากนั้นนะคะ โจ้ก็จะใช้สีชมพูจากควอตนี้นะคะ ทาลงไปที่หางตาค่ะ แล้วก็เกลี่ยสีให้เข้ากันกับสีส้มที่เราทาเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ นั้นโจ้ก็จะมาใช้เป็น Urban Decay Vice Palette นะคะ โดยใช้สี Flame ซึ่งเป็นสีส้มกากเพชร ทาย้ำลงไปบนสีชมพูที่หางตานะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการย้ำสีให้สีชมพูดูมีประกาย แล้วก็สีจะเข้ากันกับสีส้มและสีเหลืองที่เราทาเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เจ้าจะใช้สี 1985 หรือว่าสีที่มันออกเป็นม่วงๆชมพูชมพูนะคะ ทาลงไปบริเวณรอบนอกอายแชโดว์ที่เราทาไว้ทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็ใช้แปรงนะคะ เบลนเกลี่ยให้สีมันฟุ้งๆออกมาทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ จากนั้นเจ้าใช้สีฟ้าสปอลนะคะ โดยทาสีนี้เนี่ยเฉพาะบริเวณขอบตาด้านล่างค่ะ แล้วก็เบลนสีนี้ให้เข้ากับอายแชโดว์สีชมพูที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เจ้าใช้อายไลเนอร์สีม่วงเป็นประกายมุกจากโฮริกะโฮริกะเขียนขอบตาค่ะ โดยอายไลเนอร์เนี่ยเจ้าจะเขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ เขียนทั้งขอบตาบนและขอบตาล่าง แต่ว่าขอบตาล่างเนี่ยเจ้าจะเขียนแค่บางๆเท่านั้นค่ะ โดยที่เจ้าจะใช้แปรงช่วยเกลี่ยนะคะ โดยที่จะเกลี่ยออกมาเนี่ยเฉพาะแค่1ใน3ของพื้นที่ตาด้านล่าง จากนั้นเจ้าก็จะใช้แปรงอายไลเนอร์เนี่ยเกลี่ยเจ้าอายไลเนอร์ที่เราวาดเอาไว้ออกมาเพื่อที่จะ wing ออกมานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เจ้าจะใช้เจ้าสีม่วงที่อยู่ตรงกลางของ quad นี้เลย เขียนทับไปบริเวณอายไลเนอร์ที่เราเขียนเอาไว้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีม่วงระเรื่อระเรื่อออกมาค่ะ ดัดขนตาแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาติดขนตากันเลย โดยโจ้ใช้เป็นของ D.U.P นะคะ เบอร์ 919 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนตาที่ต่อเติมเฉพาะบริเวณปลายตาหางตาเท่านั้นค่ะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าจะดูมีขนตาบริเวณหางตายาวขึ้นมาค่ะ ทีนี้พอลองมองดูแล้วเนี่ยตายังดูไม่ค่อยกลมโตเท่าไหร่นะคะ เลยจะใช้อายไลเนอร์สีขาวเนี่ยเขียนลงไปบริเวณขอบตาด้านล่างค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตาดูโตมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ติดขนตาล่างค่ะ แล้วก็ใช้มาสคาร่าสูตรที่ทำให้ขนตาดูยาวยิ่งขึ้น ปัดขนตาล่างเพื่อที่จะได้ดูเป็นธรรมชาติกลืนไปกับขนตาปลอมล่างที่เราติดลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ โจ้ก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วจาก in2it เขียนคิ้วค่ะ ส่วนรูปแบบในการเขียนคิ้วนั้นก็แล้วแต่ความชอบความถนัดของเพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงช่วยเกลี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้คิ้วเราดูฟุ้งๆ ดูเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วเราก็มาปัดแก้มกันเลยนะคะ โดยโจ้จะใช้เป็นบลัชสีส้มนมๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นโดเรมอนคอลเลกชันจาก RPU ค่ะ แล้วโจ้ก็จะปัดเป็นวงกลมบริเวณหน้าแก้มค่ะ จากนั้นนะคะ โจ้จะใช้เป็นบลัชสีม่วงค่ะ ซึ่งสีม่วงเนี่ยมันไม่ได้ม่วงจ๋านะ แต่มันจะเป็นม่วงที่ทาแล้วเนี่ยมันจะเป็นชมพูที่สว่างๆนะคะ อันนี้เป็นของ Too Cool for School ค่ะ ซึ่งมันดีมากๆเลย มีทั้งกระจกและก็แปรงในตัวค่ะ โจ้จะทาไปนะคะ บริเวณที่ต่ำลงมากว่าตา แล้วก็เหนือกว่าบลัชสีส้มที่เราทาไว้นะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงบริเวณหางตาค่ะ แล้วก็ลุคนี้ชื่อลุค pastel fantasy เนาะ มันจะแฟนตาซีไม่ได้ถ้าขาดกากเพชรใช่ไหมคะ โจ้เลยใช้เป็น Eyeshadow Cream ที่เป็นกากเพชรเนี่ย ทาลงไปบริเวณโหนกแก้มค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความแฟนตาซีมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็จะมาเพิ่มความ glow ให้ใบหน้านะคะ ด้วยเจ้า Shimmer Brick จาก Bobbi Brown ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำให้หน้าดูมีมิตินะคะ ด้วยเจ้า contour ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น contour สีที่อ่อนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทาแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าดูมีมิติแบบธรรมชาติค่ะ จากนั้นมาต่อกันที่ปากเลยค่ะ โดยโจ้จะใช้ลิปสติกสีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้โจ้ใช้เป็นสีครีมคัพจาก MAC ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะทาเจ้าลิป tint สีส้มตัวนี้เนี่ยลงไปบริเวณกลางปากค่ะ เพื่อที่จะทำให้เกิด gradient ที่สวยงามนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้ลงลิปสติกสีชมพูอ่อนไว้แล้ว พอเวลาเราเอามารวมกันกับเจ้าลิป tint สีส้มตัวนี้ก็จะเกิดการ blend ที่สวยงามเกิดขึ้น แล้วก็จะมาเติมความวาวให้ปากนะคะ ด้วยเจ้าลิปกลอสอันนี้จาก It's Skin ค่ะ เท่านี้นะคะ Pastel Fantasy ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด subscribe channel ของจิงโจ้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย